ครับกราบสวัสดี FC ทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขูสุคนนะครับ ครับเรามาตามกันต่อนี่ครับรอบใหม่นะครับ รอบวันที่15กันยายนนะครับ2566นะครับ วันศุกร์เด้อครับเด้อรอบสิมานะครับ วันศุกร์นะครับอันนี้มาเบิ่งผลหวยลาวออกสักก่อนนะครับ เราจะไปตามต่อกันอีกกับลาวพัฒนาบ่าวแหลมนะครับ ครับรอบนี้นะครับของบ่าวแหลมนะครับสิมาตัวใดนะครับเรามาเบิ่ง ผลหวยลาวออกเมื่อคืนก่อนนะครับ ครับผลหวยลาวเมื่อคืนออกมา เลขที่ออกนะครับ308นะครับ308 831นะครับส่วนเลขท้าย3ตัวก็ออก831นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับออก88เด้อครับเด้อ88นะครับ ครับนี่คือผลงานของเมื่อคืนนะครับผลหวยลาวออกเมื่อคืนนะครับ หวังว่าพี่น้องคงสิโชคดีไปนำกันอยู่เนาะกับลาวพัฒนานะครับ ครับรอบนี้นะครับมาตามกันต่อนะครับเพราะรอบที่แล้วนะครับเซียนนาดีบ่ได้ตามให้พี่น้องเฮาเด้อครับเด้อของบ่าวแหลมนะครับ ครับรอบนี้เลยมาตาม ให้พี่น้องเฮานะครับเอาก้อนหมู่เลยนะครับเด้อ ลงให้ก้อนหมู่นะครับของบ่าวแหลมครับ ผลงานของบ่าวแหลมนะเซียนนาดีบ่ได้ตามนะครับบ่ฮู้ว่าออกตัวใดนะครับของบ่าวแหลม แต่ว่าบ่เข้านะครับแต่ว่าอาจสิเข้าเลขวิ่งหรือว่า เดี๋ยวเด้อเซียนนาดีขออนุญาตเบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าบ่ได้ตามให้พี่น้องเฮานะครับรอบที่แล้ว ธุระหลายครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่รถพี่น้องเฮา รอบ ที่แล้วบ่เข้านะครับ ตามต่อกันรอบใหม่เลย รอบใหม่นะครับลาวพัฒนาบ่าวแหลมนะครับ หาหม่องเขียนบ่ถนัดนะครับเพราะว่า <coughs> ถ้าแม่ออกแม่ตนเพิ่นมาลงอุโบสถนะครับ ถ้าพระคุณเจ้าเพิ่นมาลงอุโบสถนะครับอยู่ เขตส้นบ้านแถวบ้านเซียนนาดีนี่แหละครับ ครับก็ได้ยินเสียงเคียงเข้ามาจังน้อยเสียง ไมโครโฟนเข้ามานะครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่ครับ ครับ ลาวพัฒนานะครับ บ่าวแหลมนะครับ ครับบ่าวแหลมหรือว่าเซียนปาตันนะครับคนเดียวกันนะครับเด้อ ครับรอบนี้นะครับ ของเซียนปาตันสิมาตัวใดนะครับ เอาสายวิ่งสายหลุดก้อนนะครับ วงเล็บนะครับเซียนปาตัน เซียนป่าตาลครับ วงเล็บเซียนป่าตาลนะพี่น้อง <coughs> ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับเอาชุดวิ่งลูดบนล่างก่อนนะครับ วิ่งลูดบนล่างครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับ4 กับ 5นะครับพี่น้อง FC ครับ4 กับ 5ครับ เขียนบ่ถนัดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเพราะว่าหลังจากเขียนแล้วจังค่อยสิว่างให้พี่น้อง เฮาแคปหน้าจอไปตรงๆนำกันนะครับ ครับชุดจับคู่นะครับ ชุดจับคู่นะครับของบ่าวแหลมนะครับก็มี04ครับ <coughs> ครับ04นะครับ04 05ครับ05ครับ14ครับ14ครับ14นะครับแล้วก็15นะครับ14แล้วก็15 15ครับผม15ครับ ชุดตัวกันนะครับมีตัวกันพร้อมนะครับของเซียนป่าตาลนะครับ กันคู่เดียวนะครับ กัน94นะครับ ครับสิว่างให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ ตรงๆไปนำกันนะครับ วิ่งโลดบนล่างครับ ครับ <coughs> ของบ่าวแหลมนะครับ บ่าวแหลมรอบนี้เด่นที่4นะครับเด่น4ตัวเด่น4รอง5นะครับเด่น4รอง5รอง5นะครับ เอาเพิ่นเด่นให้คู่เดียวเน้นๆนะครับของบ่าวแหลมก็คือ 04นะครับ เด่นให้04คู่เดียวนะครับ อันนี้ตัวกันนะครับ ครับบรรยากาศดีนะครับมื้อนี้มาทำบุญ ครับใส่ให้ไรให้พี่น้องเฮาก่อนนะครับ วันที่ยังพันได้เขียนนะครับ วันที่ ครับ <coughs> วิ่งรูดบนล่างที่4นะครับ จับคู่เด่นให้คู่เดียวนะครับ4ครับ04ครับให้พี่น้องเข้าโชคมันไปน้ำกันกับรอบนี้นะครับเด้อ เอาพี่น้องเข้าแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ ครับแคปหน้าจอครับ บถนัด <laughs> เอาว่างไว้เพื่อนครับพี่น้อง FC เริ่มเขียนวันที่นะครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับ
เขียนวันที่ตัว
วันที่15นะครับวันศุกร์ที่15เนาะพี่น้อง ศุกร์ ที่15ครับ กันยายนนะครับ
นี่ไหมเขามาจอด
2566นะครับ เอาพี่น้องเข้าแคปหน้าจอครับ
ได้ไม่ได้
ครับพี่น้องแคปหน้าจอเลยครับ
กัน
ครับสำหรับลาวพัฒนารอบนี้นะครับห้องบ่าวแหลมนะครับเซียนป่าตาลวิ่งรวดบนล่างนะครับเดนซีนะครับล่องหานะครับ จับคู่นะครับมี04 05 14 15นะครับกัน94ตัวเดียวนะครับ เอารอบนี้ก็ขอให้ปังๆครับพี่น้องครับรอบนี้ หวังว่าพี่น้องเฮาจะ มีเฮกันไปอีกรอบนะครับ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ ครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซียนนาดีนำเด้อครับพี่น้องเฮา และที่สำคัญเซียนนาดีก็ติดตามเลขเด็ดๆดังๆมาให้พี่ให้น้องเฮาอีกรอบต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ